สวัสดีครับ วันนี้ร้าน FN Fashion ก็จะมาแนะนำวิธีการคำนวณสินค้าแบบง่ายๆนะครับ ในหน้า FN Fashion นะครับ พอเราเข้าในเพจ ในเพจด้านบนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อความที่เราตรึงเอาไว้ด้านบนนะครับ มันจะมีดาวน์โหลดฟอร์มคำนวณราคานะครับ ให้เรากดที่นี่นะครับ กดดาวน์โหลดฟอร์มคำนวณราคานะครับ ซึ่งเป็น Excel ไฟล์ พอเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาไฟล์หนึ่ง ซึ่งเป็นไฟล์ Excel หน้าตาแบบนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับก็จะมาทำให้เราเนี่ยสามารถคำนวณราคาสินค้าได้นะครับ โดยเรากรอกใส่ช่องด้านบนนะครับ ทั้งหมด สี่ ช่องนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีวิธีการสอนนะครับอยู่ในด้านล่าง วิธีการใส่ข้อมูลนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เรากดเลือกประเภทสินค้าในช่องนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับ พอเรากดไปเนี่ยก็จะมีประเภทสินค้าต่างๆนะครับ มีเดรส มีเสื้อ มีแจ็คเก็ต กางเกง เสื้อ เลกกิ้ง หมวก อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกได้นะครับ สองเนี่ยให้เรากดเลือกว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าประเภททั่วไป หรือเป็นสินค้าลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นสินสินค้าลิขสิทธิ์เนี่ยก็เทียบแบบเช่น New Balance นะครับ Adidas นะครับ เราก็มาเลือกที่ช่องนี้นะครับ พอเรากดก็จะมีให้เลือกว่า no brand หรือ brand นะครับ no brand ก็คือสินค้าทั่วไป แบรนด์ก็คือสินค้าลิขสิทธิ์นะครับ ให้เราสามารถเลือกได้นะครับ <coughs> ส่วน สาม นะครับ ให้เรามาใส่ตัวเลขจำนวนชิ้นนะครับ แล้วก็ราคาที่เราเห็นในเว็บเถาเป่านะครับ ถ้าเราเช็คราคานะครับ เราก็ใส่จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ราคาสินค้าที่เราเห็นเลยในเว็บเถาเป่านะครับ ทีนี้ในเว็บเถาเป่าเราจะดูได้ไงว่าราคาสินค้าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเข้าเว็บเถาเป่าดูนะครับ อันนี้เป็นร้านตัวอย่างนะครับ เราก็เลือกมาร้านหนึ่ง ร้านนี้ขายสินค้าของวงเกาหลีนะครับ วงเกาหลีก็มีหลายวงนะครับ ให้เราสามารถเลือกวงได้นะครับ จากตรงนี้ก็ได้ หรือเข้าไปดูด้านในว่ามีสินค้าประเภทอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งเสื้อกันหนาว ถุงเท้า กระเป๋านะครับ ของสะสมอื่นๆของดาราเกาหลี วงเกาหลีนะครับ มีเสื้อเชิ้ต มีเยอะสิ่งนะครับ มากมาย รองเท้า กระเป๋า หมวกนะครับ สมมุติว่าเราสนใจที่จะเช็คราคาสินค้า เอาเป็นเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะครับ เราก็กดเข้าที่รูปสินค้านะครับ สนใจสินค้าตัวไหนเราก็กดที่รูปสินค้านั้นนะครับ อันนี้เรากดตรงนี้นะครับ พอกดตรงนี้มันจะขึ้น Windows มาใหม่ เราก็สามารถที่จะดูสินค้าตัวนี้ได้นะครับ ราคาอยู่ตรงไหนนะครับ ราคาสินค้าก็อยู่ทางด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคา สามสิบห้า หยวนนะครับ อันนี้เป็นชื่อสินค้านะครับ ส่วนอื่นๆมีอะไรบ้างให้เราดูในหน้านี้นะครับ ก็จะมีแบบของสินค้านะครับ อันนี้ก็มีหลายแบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบให้เลือกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไซส์นะครับ ให้เลือกว่ามีไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตรงนี้จะมีสินค้าคงคลังให้เราเห็น พอเราเลือก เอ็กซ์ แอล ของลายนี้นะครับ จะเห็นว่ามีอยู่ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ตัวนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ L เบอร์ L ก็จะมี เก้าพันเก้าร้อยสิบห้า ตัวอย่างนี้นะครับ เราสามารถเลือกดูสินค้าคงคลังได้นะครับ ว่าในแต่ละแบบแต่ละไซส์นะครับ ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้เราแค่จะเช็คราคาก่อนคร่าวๆนะครับ ราคาก็คือส่วนนี้ สามสิบห้า หยวนนะครับ ถ้าลูกค้าบางท่านดูแล้วเห็นเป็นภาษาจีนแล้วงงนะครับ ก็สามารถเลือกใช้เบราว์เซอร์อื่น เราแนะนำให้ใช้เบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ นะครับ เราลองไปดู Google Chrome นะครับ <coughs> ใน Google Chrome เองก็มีความสามารถในการแปลภาษานะครับ อันนี้เราก็เลือกให้มันแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเห็นราคาด้านบนนะครับ สามสิบห้า หยวนนะครับ เราก็เอาราคา สามสิบห้า หยวนตรงนี้นะครับ กลับไปที่ฟอร์ม Excel เมื่อกี้เพื่อเช็คราคาว่า เอ๊ะ แล้ว สามสิบห้า หยวนนี้มันจะเป็นราคาไทยเท่าไหร่กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำคัญเลยเราต้องเลือกทุกช่องนะครับ ช่องแรกต้องเลือกประเภทก่อนนะครับ เมื่อกี้มันเป็นเสื้อเชิ้ตเราก็เลือกเสื้อเชิ้ตนะครับ สินค้าก็เป็น no brand นะครับ เป็นสินค้าทั่วไปไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนจำนวนเราก็ใส่ไปก่อนว่า หนึ่ง ตัวนะครับ เพราะเราจะต้องเช็คราคาจำนวนตัวนะครับ แล้วก็ราคาที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือราคา สามสิบห้า หยวนตรงนี้นะครับ ให้เอามาใส่ในช่อง Excel ใส่ สามสิบห้า เข้าไปนะครับ กดไปปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นราคาสินค้า นี่คือเป็นราคาสินค้าที่เราจะต้องจ่ายให้กับร้าน FN Fashion นะครับ ก็คือ สามร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ที่เราอยากรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าสั่ง หนึ่ง ตัว สามร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ แล้ว สอง ตัวมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ให้ดูที่ช่องนี้นะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนจำนวนตรงนี้นะครับ เราใส่เลขสองนะครับ แล้วอยากรู้ว่าราคาต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็กด enter ก็จะเห็นว่าราคาลดลงนะครับ เหลือ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ และสำคัญนะครับ ก็คือในร้านนี้นะครับ เราสามารถสั่งสินค้าได้หลายแบบนะครับ อาจจะสั่งแบบนี้ หนึ่ง ตัว สั่งแบบนี้ สอง ตัวนะครับ สั่งแบบนี้อีก สาม ตัวนะครับ รวมเป็น หก ตัวนะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาใส่ช่องนี้ได้นะครับ เป็น หก ตัวนะครับ ซึ่งสินค้าเราก็เลือกได้หลายแบบ แล้วเราก็ลอง enter ดูนะครับ ดูว่าราคาต่อหน่วยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็เหลือ สามร้อยสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาต่อตัวนะครับ ยิ่งซื้อหลายตัวนะครับ มันก็จะลดลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คสินค้านะครับ แล้วก็เช็คราคาสินค้าได้ง่ายๆนะครับ โดยใช้ฟอร์มนี้ ก็ขอให้ลูกค้า FN Fashion ทุกคนนะครับ มีความสุขแล้วก็สนุกกับการช้อปปิ้งกับร้านนะครับ ขอบคุณมากครับ